ทอดปลา
อันนี้สิผัดข้าวครับ ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ อยู่บ้านบ่าวแจ็คนะครับ หน้าบ้านนี้แปลนไว้แล้วครับ แต่ว่าอัปเดต
อาหารเล็กน้อย
อืม กินข้าวเช้าแล้วก็จะออกเดินทางไปขอนแก่นกันนะครับ
แม่ย่าหนึ่งข้าวเหนียวไว้ให้ ปกติแล้วอยู่นี่สิกินข้าวเจ้าเด้อล่ะ
ยังครับข้าวเจ้าเป็นหลักครับอยู่นี่
ย่าก็สิคิดฮอดหลานบัดนี้ละ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในร้อยเอ็ดอยู่นะครับ ช่วงเช้าครับ วันนี้ก็สิพากันเดินทางกลับขอนแก่นแล้วนะครับพอทำความสะอาดหน้าบ้านนะครับ ทางคุณก็พากันทำกับข้าวอยู่ครับโอ้ยยายสามครับน้องเอ็มครับทำกับข้าวอยู่ครับ
สวัสดีค่ะพี่พัดเขาค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ทอดปลา
อันนี้สิผัดข้าวครับยายสามทอดปลาทอดปลาขาวครับที่ไปเอาไปเอาเหยาะมาเมื่อวานเนี่ยครับ
แม่เราคั่วดีดีตัวน้อยๆแล้วก็
น้อยๆมาตัด
ถอดเกล็ดตัดหัวออกนั่งเฮ็ดอยู่ต้องมาโดน
ตัดหัวตัดท้องออกดิมาตัดท้อง
ปลาขาวตัวน้อยๆครับทอดกับกรอบๆก็สิแซ่บอยู่นะครับเนี่ย
เพิ่นแล้วกินกินของเศร้าพี่น้องมื้อนี้ว่าสิเดินทางกลับขอนแก่นนะคะ
ครับนี่ก็กินข้าวกินน้ำแล้วหมดแล้วครับพี่น้องเฮ็ดกับข้าวให้เด็กน้อยนำผู้ใหญ่นำนะครับนี่ข้าวผัดเด็กน้อยครับ
นะคะเล็กน้อย
เก็บมันทันตีนะ
ใส่แค่รสค่ะ
โอ้ห่อน
งัวตาโตครับกำลังกินเฟี้ยงอยู่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ อยู่บ้านบ่าวแจ็คนะครับนั่นล่ะสวยๆจักหน่อยเราก็จะออกเดินทางกลับขอนแก่นกันแล้วนะครับบนบอบหน้าบ้านนี่แปลนไว้แล้วครับ แต่ว่าอัปเดตบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ข้าวผัดสิแล้วแล้วครับ
เสร็จแล้วจ้า อาหารนิดหน่อย
อืม มาขนขิงว่าไปใส่ คอกงัวครับ ทั้งพี่บ้านนอกจากนี่เพิ่นเลี้ยงงัวหลายนะครับ ก็สิมีขี้งัวนำถนนหลายครับนี่
ตัวน้อย
นี่สามารถทอดปลาเสร็จแล้วแล้วครับ
ตัวน้อย ไฟอันนี้กัน
ปลาขาวตัวน้อยๆหน่อย <laughs> เอามา คั่ว ถ้าฝนตกฝนบ่ตกนะครับ โอ้ย ไปเอื้องไปฝากตาแบง
ฝนบ่ตกเลย
<laughs> ก็เลยบ่ได้
ว่าสิตกซ้ำกันอีกก็เลยบ่ตกเลยบ่ได้อึ่งไปฝากตะแบงซ้ำ
ตกตั้งแต่มื้อแรกมาที่มาฮอดนะครับ ลาบหมูครับ นี่นะ เป็น
สีสันคือจั่งจะบ่เผ็ดเด้พี่น้อง แต่ว่าก็เผ็ดคือเก่า ที่แรกว่าสิเฮ็ดบ่เผ็ดให้ผู้เฒ่ากิน
พริกเผ็ดนะครับ
พอซิมเบิ่งแล้ว เผ็ดแหม
เป็นตาแซ่บอยู่ครับเป็นหมูชิ้นๆนะครับบ่ได้ฝัก
โอ้ย โอ้ย
ชิมเบิ่ง อันนี้หญ้าแฝกนะครับ หญ้าแฝกที่พากันไปขุดมานะครับ เดี๋ยวเราสิเอา ไปปลูกที่ขอนแก่นนะครับเนี่ย นี่ยายสามมันก็สับๆไปแล้วครับ ในกระสอบนี่ก็แม่นเบิดเด้อครับนี่ นี่ครับ เอาน้ำหดไว้นะครับแล้วก็ใส่กระสอบไว้ หมดแล้วครับ เอาไปปลูกหมดแล้วครับขอนแก่นหมดแล้วครับอยู่คู่สาเฮาหมดแล้วครับ มาครับพี่น้อง
บางอย่างก็
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
กับข้าวพร้อมแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
กินข้าว
กินข้าวกัน
กินข้าวแล้วแล้วกันสิได้ออกเดินทางค่ะ
ครับ
กินข้าวเช้าพี่น้อง
กินข้าวเช้าแล้วก็จะออกเดินทางไปขอนแก่นกันนะครับ
เอาโมงจันทร์
แม่ย่าหนึ่งข้าวเหนียวไปให้ ปกติแล้วอยู่นี่สิกินข้าวเจ้าเด้อล่ะ
ยังครับข้าวเจ้าเป็นหลักครับอยู่นี่
นี่ข้าวเจ้าลูก
แต่ นี่แหละถ้าลูกมากอ่ะยายก็สินึ่งข้าวเหนียวไว้นำนะครับ
เจ้า ข้าวเจ้าข้าวเหนียวลาบหมู
ถ้าว่าออกกันครับว่าล้างมืออยู่ครับ
มาก่อนค่ะ
นี่ครับกับข้าวเฮาก็ ง่ายๆครับ ทอดปลาครับข้าวผัดให้เด็กน้อย ลาบหมูครับ มาครับบัตรเนี่ย มาครับเบาออกมาแล้วครับ นี่ครับ น้องอดี กินบ่ค่อยอันนี้ปานไหน <laughs> ว่ายังบ่ทันหิวนะครับ
ครับ ชื่ออะไร
ใช่เอาเนี่ยคลิปคนงามว่าเนี่ยปลูกที่ไหนจังไหน
บักทั่วจ้ะ ย่าเพิ่นมาขายบักทั่วให้อยู่บ้าน
เขาจะถ้าคลิปให้ออกถูกไหม
ค่ะ
ว่าไปตัว ถ้าคิดอยู่ดีเว็บอย่าไปอยู่นำ <laughs> ความใหญ่ตัว ตัวมันเอาแค่เลย
แม่ซ้ำแล้วสิซื้อบักทั่วจ้ะ
เพิ่นภาษาคลิป
กำละจักบาทล่ะย่า
ไปจับอยู่เราฟังเขียวจัง
กำสิบบาทพี่น้อง
จับอยู่ก็ลงน้ำเลยตัว
บักทั่วบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ
นี่นี่แม่เอาแล้วแม่เลือกแล้ว แม่ฝาก ได้ถุงแล้วนะ
ซื้อบักทั่วให้กลับขอนแก่นว่าซั่นพี่น้อง
แถมต้นนี่แม่โอ้
แม่ย่าแต่งของให้ว่าซั่นว่า
เป็นหลายแถม
<laughs>
ไปเฮียนเพิ่นอยู่กัน อยู่ตัวนั่นออกมาแล้วนะ ก็ไม่น่าติดปาก นั่นละ เกิดมาเรื่อยอยู่ตัว โอ้ยจะเป็นคนปลูก ได้อย่างนี้เนาะ อย่าไปฝากยายล่ามตัวกับยายนางไปตำอยู่ขอนแก่น ก็ดีคนมาขาย
ซื้อทั่วไปฝากยายล้ำกับยายนางอยู่ขอนแก่นว่าซั่นพี่น้อง
หาถุงใส่แบบนี้
จ้าจ้า
ถุงมาใส่
พอปูเลาเบิ่งมวยอยู่เพิ่นถ่ายทอดมวยบ่มื้อนี้ ถ่ายทอดมวยอิหยังเหรอวะแจ๊ค
ถอดไหม
แต่ถุงใหญ่เฮา
วันแชมเปี้ยนชิพ
เราจะกินของท่านอิ่มได้พี่น้อง
มาพี่น้อง
หลังถ่าย หลังถ่ายหมู อ่ะกินเลยเต็มที่ กินแล้วเขาก็สิออกเดินทางนะคะ
พอตี
เว้ยเว้ย โอ้ยไปชูจังสีมันขึ้นตา
เดี๋ยวเวลากลับแล้วครับ
แล้ว พี่เอ๋ยมาก่อน
บอกครับเตรียมของขึ้นรถแล้วครับ
ไปหา
เออหันท้ายตอนนี้ เออ เออลุงออดโทรมาพอดีกำลังสิพากันขึ้นรถกลับลุงออดโทรมา
โทรมาพอดี
ลุงออดโทรมา
สิกลับแล้ว
มาพอด
ไปบอกปูนะลูกไปีเขาไปบอกปู ไปสตาร์ทรถไป สวัสดีครับปูอ่ะสวัสดีครับปูไปหาปูปูจากเขาไปหาปูจากเขาหนึ่งไปลูกไป
ไปเนาะ กูกับไปหา
อืม อ่าพี่โชคก็สิไปหาเดี๋ยวให้พี่เอ๋ยปิดเทอมก่อนลูกไปเบิดเลย เอาปูไปน้ำเด้อรอบหน้าปูไปน้ำเด้อไปขอนแก่นไปกินก้อยปลาเนาะ
อืม คนเก่งคนเก่ง เรียนหนังสือเก่งเก่งเป็นนายแพทย์กันได้อบาด
<laughs>
นี่ก็เหมือนกันนี่แหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับปู่ได้ลูก สวัสดีครับปู่ป่ะ มาเลย เป็นเงาเงา เป็นเงาเงาก้อนขึ้นรถเอาสวัสดี สวัสดีครับปู่นะลูก สวัสดีครับ ไปเหรอเด้อพ่อ
มาย่ามา
จ้าสวัสดีจ้า
มาย่ามาหนูมา
สวัสดีครับ
เอาเดมาหาย่ามา มาตรงนี้ลูก
อยากกอดนะ สองหลาน
ทางปลอดภัยเลยลูกเด้อ
โตซ้ำกันเลย
เรียนหนังสือเก่งๆเปิดเทอมกับไปโรงเรียนเลยลูกเด้อ
ครับผมจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าไปหาให้ลุงออดมาก่อน พี่เอ๋ยปิดโรงเรียนก่อน ย่าจะไปหาเด้อ
สิขึ้นรถกลับพี่น้อง
เก่งๆสาวไงกินข้าวหลายๆเนี่ยเหรอลูกได้กินน้อยเด้อ
ย่าก็สิคิดฮอดหลานบัดนี้ละ
นี่วะ
อ่ะสวัสดีครับย่ากันลูก สวัสดีครับย่าก่อน สวัสดีครับย่าก่อนลูก ครับ
กอดกอดกันหน่อยกอดกับน้องหน่อยสิ
ครับลูก
กอดน้องหน่อยสิ
เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันจะมีบ่
โอ้ยเนาะ หางอหนาตั้ง
ปะถ้าสั่นเฮา
ไปแล้วครับ อันนี้ก็ได้เวลา
แม่ไปก่อนเด้อบัดนี้แม่
ไม่ดีไม่แห้งเดินทางปลอดภัยเลยลูกเด้
สวัสดีจ้า
เวลาเดินทางแล้ว
อ
จ้า
ครับ
แห้งเดินทางปลอดภัย
เอาการ์ดนัดไปก่อนนะ กลับแล้วนะ
ไป
ครับขอนแก่นครับบัดนี้
แม่สิไปหาดอก
อากาศ
หามีไปหลายๆอากา
ไปกันนะ
บ๊ายบาย
ศสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลืมกุญแจรถใช่ไหม
โชคดีโชคดีทางปลอดภัยทางปลอดภัยเด้อคุณพารักษา
แม่ไปนะ ยายสัน
นี่ตีแม่
สวัสดีโจ้
หาจะพานอันให้
แม่แจ้งข้อเข่าให้
อาโต
ปลอดภัยเมียน
ตีนี่
ออกไปกันนะ
ก้องใหญ่แท้
ปลา โอ๊ยลำคาญ
เอาออก
เบิ่งมวย
มันหลายอยู่
ตามแจ้งข้อเข่าให้พ่อ
แรงห่อเขากอดปลาไป
แป้งห่อเขาให้ ทอดปลากับข้าวเหนียวครับ
ไปก่อนไอ้อ้อกลับกันเด้อ
อันนั้นอย่าลืมนะอย่าลืมนะหล่ะลูก
ไม่ยังล่ะแม่
อันนี้มีอันนั้นน่ะ
ไปครับพร้อมออกเดินทางครับ
เออ ทางปลอดภัย อะไรนั่งใส่ละลูก
ปลายทางพุ่นละครับขอนแก่นพุ่นละครับ พุ่นละโอกาสหน้าจะสิมาอีกนะครับมีพามาเล่น
รถจะนอนดอกที่
อืม
ทางร้อยเอ็ดอีกนะครับ